สวัสดีครับ เพื่อนๆในโซเชียล เดี๋ยววันนี้ผมจะมา พูดถึง การขับรถระยะไกลๆนะครับ ว่า ขับยังไงถึง ไม่ง่วงนะครับ มันแล้วแต่ว่าเทคนิคของแต่ละคนนะครับว่า จะขับ ช้าหรือว่าเร็วนะครับ แต่ที่ผม เคยขับรถนะครับ รถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับวิ่งยาวๆแบบ เป็นพันโลนะครับ แบบไปเที่ยวหรือว่าไป ทำธุระอย่างเงี้ยนะครับ เทคนิคนะครับ อันดับแรกนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ อันดับที่สองก็ ฟิตร่างกายอยู่เสมอนะครับ อันดับที่สามก็คืออ่า กิน มันเหมือนประมาณแบบยาโดปนะครับ ยาโดป คืออะไรนะครับไม่ใช่ยาเสพติดนะครับแต่หมายความว่าเป็น เครื่องดื่ม บำรุงกำลังนะครับ ที่ผมใช้นะครับก็จะมี อ่าแบนนะครับ พูดถึงยี่ห้อเลยนะครับเป็นแบน ขวดหนึ่ง อ่าแบนขวดหนึ่งนะครับ อย่างเดียวพอเลยครับ อย่างอื่นไม่ต้องแล้วแต่แล้วแต่ว่า จะทานอะไรก็แล้วแต่แต่ผมอ่าแบน ขวดเดียว อยู่ได้ ไม่หลับไม่นอนนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง คือแบบ อึดมากนะครับหรือว่าเราจะกินมากกว่านั้นก็ได้ครับสองขวดแต่สองขวดนี่โอ้โห ผมว่าตาแข็งแน่นอน แบนนี่แบบ ผมว่าดีกว่ากาแฟนะครับกาแฟนี่มันทำให้ร่างกายแบบโทรมนะครับมันมันมันยังไงไม่รู้มันโทรมนะครับ มันแล้วไม่เป็นผลดีต่อเอตัวเองเลยนะครับระยะยาวด้วยนะครับแต่แบนนี่นะครับดีดมากนะครับ แล้วมีผลกระทบไหมเท่าที่ผมทานนะครับเวลาแบบจะไปเที่ยวแบบวิ่งไกลๆนะครับ อ่าเวลา เราอ่า นอนนะครับตื่นขึ้นมาแล้วแบบสดชื่นนะครับรู้สึกสดชื่นไม่เหมือนกาแฟกาแฟนะครับมันรู้สึกเพลียๆนะครับ ก็อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร จะเดินทางไกลหรือว่าขับรถหนักๆนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ อย่าไปใช้พวกสารกระตุ้นหรือว่ายาเสพติดนะครับ นอกจากจะเป็นโทษต่อร่างกายแล้ว ยังเป็น ที่หมายปองของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วคลิปต่อไป แล้วมาติดตามมาดูนะครับว่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไร แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ